ตอนนี้จะเริ่มเป็นสีส้ม
ใช่ ฟ้าทองผ่องอำไพประชาชนต้องเป็นใหญ่
ในแผ่นดินค่ะ
แผ่นดิน วันนี้เราจะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ ท่านผอ.สำนักปราบโกงไปทำภารกิจอะไรมาคุณพัฒน์ เล่าให้พี่น้องเราฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ ภารกิจสำคัญมากค่ะก็คือว่าพี่น้องคงทราบแล้วว่าทางพรรคเพื่อไทยนะคะโดยการนำของท่านสสนาวากาศเอก
อ่าฮะ ฮ่าฮะ
อนุดิษฐ์นาคร
อนุดิษฐ์
ทรรพนะคะ
ฮ่า
ได้จัดทำหนังสือนะคะทุจริตอภิสิทธิ์ชนเล่มนี้นะคะ ขึ้นมา
ช้าๆน้องช้าๆหนังสือ
ทุจริตอภิสิทธิ์ชนนะคะเป็นหนังสือที่
อภิสิทธิ์ชนนะ
รวบรวม การคดโกงนะคะทุจริตประพฤติมิชอบของ รัฐบาลมา ให้ประชาชนได้รับรู้ร่วมกันนะคะ
ฮะ
พอเราทำหนังสือเสร็จใช่ไหมคะ
ฮะ
ด้วยความปรารถนาดีเราก็เลยอยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยได้รับรู้
อืม อืม
ก็เลยนำเอาหนังสือเล่มนี้
ฮะ
ไปมอบให้
ให้กับ
ค่ะ
ท่านคนที่ชื่อตามเจ้าของหนังสือนี้
ใช่ค่ะปรากฏว่า
ปรากฏว่า
เหมือนเดิมค่ะพี่ยา
เหมือนเดิม
ไม่ให้ความร่วมมือเช่นเดิมก็คือส่งเจ้าหน้าที่เอาให้ความร่วมมือเหมือนกัน
ฮะฮะ
แต่ไม่เต็มใจเพราะว่า
อ๋อ
ส่งเจ้าหน้าที่นะคะมารับที่ลานจอดรถ
ลานจอดรถ
ซึ่งค่ะเป็นที่ที่แบบดูดีมากอะค่ะสม
สมฐานะความเป็นนายก
กับ สมสมฐานะของนายกที่จะรับ เรื่องหรือรับรู้
ฮะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของตัวเองอะค่ะ
ลานจอดรถ
ลานจอดรถ
ฮะฮะ
หรือว่ามันจะเป็นเรื่องลับคะเลยต้องไปรับกันที่ลานจอดรถ
อืม
นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราตั้งใจดีนะคะเราตั้งใจจริงเราจริงใจในการทำเราจริงใจในการให้คุณจะรับเราตรงไหนไม่สำคัญนะคะมันสำคัญที่ว่าคนเขารู้หมดแล้ว
อืม ฮะ
นะ <coughs> คะ
ท่านนาวานุดิตไปกับใครคะ
อ๋อคุณจิรายุค่ะ
อืม
เอ่อไปด้วยกันก็กลับด้วยกันเพราะว่า <laughs> เขาส่งคนมารับแบบเสียไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่ารับไปแล้วแล้วก็ช่วยไปดูด้วยนะคะ
ฮ่าฮะ
ว่า เป็นเป็นยังไงในหนังสือเล่มนี้นะคะ
เออนายว่าชื่อนายคณิสรเมืองเนา
ค่ะ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของเขาน่ะ
ค่ะ
มารับแทน
ค่ะตอนรับไม่รู้มือสั่นหรือว่า
อืม
อืมอันนี้ก็ภาพก็ไม่ได้จับชัดนะคะว่ามือสั่นหรือเปล่า
แล้วเรามีสื่อมวลชนมาเป็นสักขีพยานไหม
มีสิคะโอ้โหของดังอย่างนี้จะไม่มีได้อย่างไรก็อย่างว่านะคะเขา
อืม
<coughs> ขอโทษนะคะ รู้สึกแบบดีใจจนเสียงแหบค่ะ ดีใจจนเสียงแหบ
รู้สึก รู้สึกน้องพัดวันนี้ตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้นดีใจผิดปกติ
อ่าทุจริตอภิสิทธิ์ชนรวมข้อกล่าวหาการทุจริตประพฤติมิชอบกว่าสองปี
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไม่มีใครรับผิดชอบหรือว่าทำอะไร ก็ไม่ผิดอ่า
ใช่ค่ะ
นี่คือไฮไลท์ของเขาเอาในหัวข้อนี้มีอะไรบ้าง
นะคะอ่าเปิด ค่ะเปิด
เราเราไม่เปิดให้ดูดีกว่าเอาเอาน้องเอา
อ๋อเหรอคะขอหน่อยนึงอยากเห็นอยากให้เห็นหน้าอยากอยากให้เห็นหน้าลูกพี่อยากให้เห็นหน้าลูกพี่นะคะ
เอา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  เอาเอาเอาหน้าหน้าท่านผอ ท่านผอท่านผอ
ท่านผอนะคะคือเอ่อ <coughs> โดยตำแหน่งเนี่ยเป็นคณะกรรมการเป็นกรรมการและเลขานุการนะคะ
อืม
ชิวนี่นะคะจะเห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะคะของท่านอนุดิษฐ์นะคะ
นาวา อากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพ
ค่ะ ค่ะ
สส กรุงเทพมหานครของพรรค
ใช่ เพื่อไทย
เพื่อไทย
นะคะ
ในฐานะ
โดย
ผู้อำนวยการ
สำนักงานปราบโกง
ปราบโกง
นะคะ
หรือชื่อย่อว่า
สปก สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะเป็นหน่วยงานพิเศษนะคะที่ถูกตั้งขึ้นตามคำสั่งของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะมีหน้าที่ติดตามตรวจสอบและรวบรวมข้อข้อมูลข้อกล่าวหาต่างๆของรัฐบาลที่เชื่อว่าทุจริตประพฤติมิชอบในโครงการต่างๆที่อาจนำมาที่อาจดำเนินการบกพร่องผิดพลาดนะคะ
อุ้ย อืม อืม อืม
สำนักงานนี้ค่ะพี่ยาดำเนินการมาแล้วกว่าสองปีนะคะ
อืม อ๋อ
หนังสือเล่มนี้นะคะก็มุ่งหวังให้คนทุกคนเนี่ย ช่วยกรุณาอ่านจนจบเล่มนะคะจนเข้าใจว่าทำไมจึงมีการกล่าวหาการทุจริตรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า
อืม
ทุจริต
อภิสิทธิ์ชนอ่ะใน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 หัวข้อในเนี้ยมันพอมีอะไรพอ
อภิสิทธิ์ชนนะคะ
เอาเอาเป็นหัวข้อพอเอาหัวข้อพอ
ก็ เอาหัวข้อนะคะเพราะว่าต้องอุบไว้ก่อนเพราะว่า
เอา มีเกี่ยวอะไรบ้างในนี้อ่าอุบไว้ก่อน
อาทิตย์หน้านะคะทุกคนจะได้ เห็น และได้รับไป
ประชาชนคนอย่างเราเนี่ย
ได้ได้สิคะต้องต้องได้ยิ่งประชาชนคนอย่างเราเนี่ยยิ่งต้องต้องได้รับทราบนะคะข้อมูลเหล่านี้นะคะ
จะได้รับอืม อืม อืมเกี่ยวกับเนื้อ
ค่ะ หัวข้อนะคะกู้ค่ะ
การ อืม กู้
กู้เสร็จแล้วทำไงคะ
ค่ะ
โกง
โกง
โกงเสร็จแล้วก็ทำงานไม่เป็นอีก
ล้มเหลว
คือการบริหารงานที่ล้มเหลวสุดท้ายเป็นอะไรคะ
อืม เป็นหนี้อ๋อ
ใช่ใครรับผิดชอบคะ
ฮะ
พวกเรานะคะเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้นะคะ ไปเปิดหาอ่านนะคะเพื่อคุณจะได้รู้ว่าคุณมีหนี้อยู่เท่าไหร่
อืม
แล้วคุณจะต้องชดใช้ยังไงจากอะไร แนวทางตลกอะพี่ยา
อืม
เร็วๆนี้ใหม่ๆเลยเนี่ย ดูดีนะ อยู่ๆก็บอกว่าจะรวบรวมจัดสรรให้เป็นระบบ ประเภท มอเตอร์ไซค์
อืม
เอ่อมอเตอร์ไซค์วินอะไรนะ
อ๋อ
คนขับแท็กซี่
อ๋อ ไอไอไอของขวัญเจ็ดอย่างไอเก้าอย่างเขาอะนะ
คือมันจะมีค่าดำเนินการพี่ยา
เอ้าเหรอคะ
มันจะมีค่าดำเนินการไม่ได้ว่า พี่ยาจะไป เขาเรียกนะคะยื่น ยื่นเหมือนเหมือนกับว่าแจ้งความจำนงว่าตัวเองทำอาชีพนี้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ย
ฮะ อ่า
เขาจะพูดดูดีเหมือนกับว่าให้รวบรวมเป็นเป็นหมวดหมู่ใช่ไหมคะแต่มันมีค่าดำเนินการพี่ยา
ฮะฮะ อืมสมมติ ขับมอไซค์รับจ้าง
ใช่
จะต้องไปลงทะเบียน
ใช่
ต้องอ้าย
ค่าดำเนินการไม่งั้นเขาจะทำงานได้ยังไงค่ากระดาษค่าปากกาค่าหมึกภาษีเราทั้งนั้น
อ๋อเหรอ
แต่เขาเก็บตังค์
อ๋อ
ตรงนี้จะค่ะจะเป็นรายได้ที่เขาจะมาช่วยใช้หนี้นะคะ
อืมเป็นเป็นช่อง
หรือว่ากู้ต่อ
เป็นช่องทางหนึ่งในการที่เขาหารายได้ค่าคนโอ้นี่ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
ไม่รู้ ใช่ รายได้ คิดคิดง่ายค่ะคิดง่ายทำง่ายนะคะโอเคค่ะแต่ก็อย่างว่านะคะถ้ามันเป็นนโยบายเราก็ต้องปฏิบัติตามนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นนโยบายที่แบบดูย่ำแย่เต็มทนนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะร่วมชะตากรรมด้วยกันนะคะคนไทย
อืม ก็ของขวัญเก้าอย่างก็เป็นอะไรที่พิลึกพิลึก พิลึกพิลึก ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม
ค่ะ
สามารถเข้ามาอยู่ได้และเสียเดือนละหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ซึ่งแต่เดิมทีเนี่ย ท่านทักษิณก็ทำไว้คือสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ หาเงินไงคะ
อืม
พยายามที่จะมองหาช่องทางทุกช่องทางให้ตัวเองเนี่ยเอ่อเหมือนมีรายได้เข้าแต่จะดีกว่านี้ไหมคะถ้าคุณแบบพัฒเขาเรียกคุณบริหารงานแบบ ให้มันดูแบบว่าเหมือน เหมือนสมเหตุสมผลน่ะ
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นภาษี เอาภาษีมาแล้วคุณก็ไปกู้ใหม่แล้วคุณก็เอาภาษีนั้นมาใช้หนี้มัน
ใช่ใช่
มันมันวนไปวนมาแล้วภาระมันก็ตกอยู่ที่ประชาชน
ก็ก็เราอยู่ดิ
และสิ่งที่คุณได้เงินกู้มาคุณจัดสรรเงินกู้ตรงนั้นให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยมันไม่ทั่วถึงนะคะ
แล้วแล้วมีเขามีข้อที่สองคือการเข้าถึงสินเชื่อเป็นกรณีพิเศษให้กับแท็กซี่หาบเร่แผงลอยนายกเชื่อว่าจะเป็นลูกค้าที่ดีของสถาบันการเงินเพราะมีรายได้ที่ชัดเจน อ้าวยกระดับนะเนี่ย
เมื่อก่อนไม่ใช่พูดอย่างนี้นะคะ
ยกระดับ
เมื่อก่อนจำได้บอกบอกว่า เหมือนกับประมาณว่า ไม่เชื่อว่าคนเหล่านี้จะใช้หนี้ได้
อืม อืมยกระดับ
ตอนนี้เชื่อแล้วใช่ไหมคะว่าเขาใช้หนี้ได้เพราะว่าคุณจะหาคนช่วยคุณใช้หนี้
ใช่ เนี่ยข้อสาม ขึ้นทะเบียนมอเตอร์ไซค์รับจ้างทำบัตร ให้เบอร์เสื้อวิน
อันเนี้ยที่พัดบอกว่าไม่มีทาง
นะ แจกหมวกนิรภัย
ค่ะ
ปรับปรุงวินการทำบัตรจะนำเข้าสู่การพัฒนาสวัสดิการ
ค่ะ ค่ะ
ฟังดูน่าน่าดี
ค่ะ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ได้ไหมไม่ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหมวกไม่ได้
ไม่ได้ อ๋อเหรอฮะ อืม อ้าวข้อที่สี่เลยเพิ่มจุดผ่อนปรนให้กับ หาบเร่แผงลอยหวังลดรายจ่ายนอกระบบและจัดโซนการค้าให้เป็นระบบระเบียบ แต่ไม่กระทบผู้ใช้ทางไอ้ผู้ใช้ทางเท้า มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันของคู่กัน
จะจะจะให้แขวนลอยไว้เหรอคะ
ถ้าไม่
ถ้าไม่กระทบทางเท้าเนี่ยคุณจะเอาหาแม่แผงลอยของดิฉันเนี่ยขึ้นไปอยู่บนเหนือศีรษะของคนที่เดินอยู่เหรอคะ
ความจริงเรากับกับหาบเร่แผงลอยเนี่ยมันของคู่กันนะแล้ว
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าหาบเร่แผงลอยไปอยู่ไกลผู้ไกลคนแล้วไม่เกี่ยวกับทางเดินเท้าเราเนี่ย แล้วใครจะไปเดินไปซื้อเนี่ย
คืออย่างนี้นะคะคนไทยเนี่ยพี่ยา ถ้าพี่ยาสังเกตห้างสรรพสินค้าทุกห้างเลย
อืม
ถ้าคุณจะต้องใช้บันไดเนี่ยขึ้นไปนะ
อืม
กับห้างที่ไม่ต้องมีบันได
อ่า
ห้างที่ไม่มีบันไดควรจะเข้ามากกว่า เพราะว่าคนเนี่ยจะไม่ขึ้นไปพี่ยาว่าไหมล่ะ ตลาดเหมือนกันแถวบ้านพัดอ่ะอุ้ยจอจองอแงซอยซอยสินทวีถ้าเกิดใครอยู่แถวนั้นจะทราบว่าสินทวีเนี่ยจะจอแจขนาดไหนคนเยอะมากตอนเช้าๆเขากูสาหวังดีไปจัดสรรที่ตลาดหมายถึงว่ามีมีมีเป็นคฤหาสน์นะคะแล้วก็มีเป็นล็อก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 ขายนี่ขายนี่
อืมอืม อ่าอ่า อ่าอ่าให้ให้ดูเป็นระเบียบ
ปรากฏว่า ล็อกนั้นนะคะเขาไว้เก็บของค่ะตัวเขาเองเขาก็ออกมาอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมค่ะสรุปก็คือไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าเป็นอะไรไปแล้วคะพี่มันเป็นเหมือนวิถีชีวิตของเขาไปแล้วว่าเขาต้องซื้อของตรงนี้เขาก็ชอบอยู่ตรงนี้
ใช่ คือเราชอบบรรยากาศอบอุ่นนะเนาะมันมั่วเมี่ยมั่วเมี่ยกันนะแต่มันอบอุ่นน่ะ
ใช่ ใช่
มันดูเป็นกันเองมันดูแบบ
ใช่
มันมันเป็นบรรยากาศอะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณจะไปจัดแบบโอ้โหต่างหากไปเลยแยกกันไปเลย
อันนั้นน่ะนะคะคิดว่ามันจะต้องในระยะยาวค่ะ
อืม
นะคะมันจะสำเร็จได้ไม่ใช่ว่าเราเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นไปตลอดนะคะแต่นั่นมันต้องเมื่อเมื่อพร้อมทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
ด้วยความเต็มใจทั้งคู่
ด้วยความเต็มใจทั้งสองฝ่าย
อ้าวข้อห้าเลย นำกองทุนน้ำมันตรึงราคาก๊าซ แอล พี จี ภาคครัวเรือนภาคขนส่งแต่เลิกอุดหนุนภาคอุตสาหกรรม เป็นไปได้ยังไงในเมื่อรัฐบาลเราเนี่ยอุดหนุนไอ้ค่าน้ำมันเป็นละละหลายหลายพันล้าน สมมุติว่าคุณ คุณไปให้เขาซื้อราคาน้ำมันราคาถูกๆเราก็ใช้กันให้ลืมหมดเลย
ใช่
ก็เป็นการกลายแทนที่ว่าจะประหยัด
ใช่
มันก็กลายเป็นว่าเขาเป็น ช่องทางส่งเสริมให้เราฮึกเหิมการใช้น้ำมัน
ก็มันก็น้ำมันตลาดโลกมันถูกไงคะ แต่น้ำมันเราแพงอ่ะ
โอ้กลไกนี้ซับซ้อนจังเลยอะ
ใช่โอ้ย
ซับซ้อน
คิดไม่คิดไม่ถึงอะค่ะ
คิดไม่ถึงช่างเขาเอาเอาข้อหกข้อหก
ค่ะ
ลดการจัดเก็บค่าไฟกับผู้ ใช้ต่ำกว่าเก้าสิบหน่วยแบบถาวร ไม่ใช้เงินภาษีแต่ปรับการเก็บค่าธรรมเนียม ใครใช้ไฟมากก็จ่ายมากโอ้โห เป็นไปได้ยังไงเก้าสิบหน่วย
แค่ เก้าสิบหน่วย พัดลมกี่ตัวพี่คะเก้าสิบหน่วย
คือพูดง่ายว่าบ้านหลังนั้นต้องไม่มีตู้เย็นเลยอะ มีพัดลมตัวเดียวพอจบข่าว นี่ที่บ้านนะอยู่กันสามคนนะ
ค่ะ
ทุกคนนี่เช้านี่ออกไปทำงานกันหมด
ค่ะ
กลางวันไม่มีใครอยู่นะครับ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ลูกชายเรียน เนี่ยคุณตัวแม่นี่ก็ไม่อยู่นะเสาร์อาทิตย์ก็กลับไปบ้านแม่เนี่ยอยู่ ทุกวันเนี้ยใช้ไฟสองร้อยกว่าหน่วย
ค่ะ
สามคนนะ สองร้อยกว่าหน่วย
กลางวันเปิดเช่าเปล่า
ไม่
<laughs> ช่วงที่อยู่ให้คนเขาเช่าเปล่าเป็นเนี่ยนั่นน่ะสิพี่ยาแล้วใกล้เก้าสิบหน่วยเนี่ยอยู่กันไงเนี่ย
อืม
แมวแมวอยู่
ขอโทษนะครับลูกสาวเป็นคนเกลียดแมวนะประกาศไว้เลยว่าแม้กระทั่งแมวห้ามเข้านะ <laughs> เวลานี้ห้ามเข้ายังยังยังสองใช้ไปสองร้อย ต้นๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยทำไงเนี่ย
ก็คือไม่ให้เลยเกลียดไงคะก็ให้สักหน่อยให้แบบตัวเองไม่เดือดร้อน
เอ้า แต่มีข่าวว่ามีข่าวว่า เอ่อคนในไฟฟ้าเนี่ยเขาเป็นคนคิดให้นะเนี่ย
อื
กลายเป็นว่าตกลงแล้วเนี่ย
ม
เราเนี่ยเคยใช้ไฟเดือนละแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ยมันจะกลายเป็นพันสองไหมเนี่ย
มีสิทธิ์นะคะ
เพราะว่า เขาไปเพิ่มคนที่ใช้ไฟมากกว่าเก้าสิบน่ะ
ใช่
เสร็จเลย
จริงๆแล้วนะคะ ต้องให้มันสูงกว่านี้เพราะว่า
อืม
ปริมาณของประชาชนในประเทศเนี้ยเป็นคนชั้นกลางเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
อืม ใช่ อืม
คือโดนเต็มๆเอ่อ
ใช่
คนที่เขาเขารวยอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เขาก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะคะว่าค่าไฟจะขึ้นยังไงเขาอาจจะไปตัดไฟห้องคนใช้แทนว่าคนใช้ห้ามเปิดห้ามปิดเอ้ยปิดได้ห้ามเปิดอะไรเงี้ยแต่คนจนนะคะคนที่ระดับจนจนถึงระดับกลางเนี่ยเดือดร้อนนะคะงานเนี้ย
ใช่ อืม อืม
เยอะด้วย